โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะนำความรู้นะครับจากที่เราได้เรียนนะครับในหัวข้อการหารลงตัวเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์นะครับเอามาประยุกต์ใช้นะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่เราก็ คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับก็คือตัวหารร่วมมาก นะครับหรือว่าหอรมอนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรู้จักตัวหารร่วมมากนะครับเราต้องมารู้จักตัวหารร่วมซะก่อนนะครับเราดูในบทนิยามเลยนะครับอันนี้ครูเอาเอกสารเนี่ย ที่เรามีอยู่แล้วนะครับเอามาดูพร้อมๆกันนะครับเราดูบทนิยามที่ สองจุดสอง นะครับบทนิยามที่ สองจุดสอง เนี่ยเขาบอกว่าไงครับให้ A กับ B เป็นจำนวนเต็มนะครับเราจะเรียกตัว D นะครับที่เป็นจำนวนเต็มว่าเป็นตัวหารร่วม นะครับหรือ common divisor ของ A และ B ถ้าตัว D ตัวนั้นหาร A ลงตัวและ D ก็หาร B ลงตัวนะครับแสดงว่าตัวหารร่วมก็คือตัวที่หารทั้งสองตัวนี้ลงตัวนะครับลงตัวโอเคคราวนี้เราลองยกตัวอย่างสมมุติ A ของครูเป็นอะไรดี A ของครูเป็นแปดแล้วกันนะครับ A ของครูเป็นแปด B ของครูเป็นอะไรดีครับ เอ่อ A ของครูเป็นแปด B ของครูเป็นสิบสองแล้วกันนะครับสิบสองอ่าโอเค คราวนี้ตัวหารร่วม ตัวหาร ร่วม นะครับของแปดกับสิบสอง มีอะไรบ้างของ อ่าแปดกับสิบสองมีอะไรบ้างก็ได้แก่ได้แก่อะไรครับตัวที่หารแปดและสิบสองลงตัวพร้อมกัน มีอะไรบ้างครับ อ่าบางคนก็คิดหนึ่ง หนึ่งนี่แน่นอนถูกไหม มีอะไรครับ สองถูกไหมครับสองและอะไรอีกสี่ สี่แล้วมีอีกไหมครับมีอีกไหม เออสี่แล้วอะไรครับคราวนี้ สี่ถ้าพูดถึงจำนวนที่มันเป็นเต็มบวกเนี่ยสี่ก็โตสุดแล้วถูกไหมไม่มีมากกว่าสี่แล้วที่หารแปดและสิบสองลงตัวพร้อมกันนะครับคราวนี้อ่าแต่เราอย่าลืมว่า d ของเราเนี่ยเป็นจำนวนอะไรครับเป็นจำนวนเต็มแสดงว่าตัวที่มันเป็นลบก็ได้ด้วยไหมครับได้ด้วยแสดงว่าคือบวกลบหนึ่งบวกลบสองบวกลบสี่นะครับบวกลบสี่อันนี้ก็คือบรรดาตัวหารร่วม ของแปดและสิบสองนะครับของแปดและสิบสองโอเคไหมครับอ่าโอเคนะฉะนั้นทุกคนเข้าใจนะครับต่อมาเราดูบทนิยามถัดมาสิครับบทนิยามที่ สองจุดสาม นะครับ สองจุดสาม อ่ะเดี๋ยวครูขอ หมุนกระดาษนิดนึงนะ เดี๋ยวค่อยๆดูนะครับ สาเหตุที่เขาปิดเนี่ยที่ครูปิดเพราะว่าอยากให้พวกเราเนี่ยค่อยๆดูนะครับ ไปพร้อมๆกัน อ่า เราดูบทนิยามที่ สองจุดสาม อ่า เดี๋ยวเปิดให้เห็นนิดนึง เขาบอกว่าอะไรนะ ให้ A กับ B เป็นจำนวนเต็มนะครับ โดยที่ A ไม่ใช่ศูนย์ หรือ B ไม่ใช่ศูนย์นะครับ การที่เขียนแบบนี้แสดงว่าห้ามเป็นศูนย์พร้อมกันนะครับ A กับ B ห้ามเป็นศูนย์พร้อมกัน เราจะเรียกตัว D ที่เป็นจำนวนเต็มบวก โอเคไหมครับ ตรงนี้สังเกตมันต่างจากนิยามข้างบน จากจะนิยามที่ สองจุดสอง ก็คือ D ข้างบนมันเป็นอะไรได้ มันเป็นจำนวนเต็มเฉยๆ แสดงว่ามีโอกาสเป็นเต็มลบใช่ไหมครับ แต่ในนิยาม สองจุดสาม นี่เอาเฉพาะที่มันเป็นเต็มบวกนะครับ เราจะเรียก D ที่เป็นจำนวนเต็มบวกว่าตัวหารร่วมมากหรือ Greatest Common Divisor นะครับ หรือหอรม หรือภาษาอังกฤษย่อว่า จี ซี ดี นะครับ ของ A กับ B เขียนแทนด้วยวงเล็บอย่างนี้นะครับ A แล้วก็ B หรือมีตัวย่อ จี ซี ดี อยู่ข้างหน้าวงเล็บ A B นะครับ ถ้าตัว D ตัวนั้นมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ D ต้องเป็นตัวหารร่วมของ A กับ B ก่อน หมายความว่า D หาร A ลงตัว D หาร B ลงตัว ข้อที่สอง สำหรับทุก C นะครับ ที่เป็นจำนวนเต็ม ถ้า C หาร A ลงตัวและ C หาร B ลงตัวแล้ว C จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ D นั่นหมายความว่า D เป็นตัวที่โตที่สุด โอเคไหมครับ คือตัวที่มากที่สุด เราจึงเรียกว่า D คือตัวหารร่วมมากนะครับ โอเคนะ คราวนี้ อ่า โอเค ครูจะขอเขียนไอ้พวกภาษาพวกนี้ให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ อ่า มีข้อควรจำอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้อยู่ในเอกสารของพวกเราแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องจดนะ นะครับ อ่า เราดูนะ เขาบอกว่าถ้า D เท่ากับวงเล็บ A B อันนี้ไม่ใช่คู่อันดับนะครับ อย่าสับสนนะ อันนี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ของคู่อันดับนะครับ ในเรื่องนี้ ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์แทนหอรม นะครับ ถ้า D เป็นหอรมของ A กับ B นะครับ ก็ต่อเมื่อข้อที่หนึ่ง D ต้องหาร A และ D หาร B ลงตัวนะครับ ข้อที่สอง ทุกๆ C ที่เป็นจำนวนเต็ม ถ้า C หาร A และ C หาร B ลงตัวแล้ว C จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ D โอเคไหมครับ ฉะนั้นอันนี้คือการพิสูจน์หอรมต้องพิสูจน์สองขั้นตอนนี้ โอเคไหมอ่า คราวนี้มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ตรงที่บอกว่า A ไม่เท่ากับศูนย์หรือ B ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ย ที่บอกว่าห้ามเป็นศูนย์พร้อมกัน ทำไมถึงต้องมีเงื่อนไขนี้ เพราะกรณีที่ถ้า A และ B เป็นศูนย์พร้อมกันเนี่ย เราไม่สามารถหาตัวหารร่วมมากได้ ใช่ไหมครับ เพราะตัวที่หารศูนย์ลงตัวมีอะไรบ้างอ่ะสิบก็หารศูนย์ลงตัวร้อยก็หารศูนย์ลงตัวล้านก็หารศูนย์ลงตัวถูกไหมมันไม่มีตัวที่มากที่สุดถูกไหมครับฉะนั้นจึงห้ามเป็นศูนย์พร้อมกันแต่ตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ได้นะ โอเคไหมครับเช่น A เป็นห้า B เป็นศูนย์อย่างนี้หาหอรมอได้โอเคนะครับอ่าต่อมา โอเคนะอันนี้มีในเอกสารของเรานะครับคราวนี้อ่าครูขอเขียนอ๋อจากตัวอย่างเมื่อกี้นี้ จากตัวอย่างเมื่อกี้นี้จำได้ไหมเห็นนะครูขอขอพลิกกลับมาที่ตัวอย่างนี้หน่อยนะ ตัวหารร่วมของแปดและสิบสองนะครับมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้นี้ที่เราหาไว้บวกลบหนึ่งบวกลบสองแล้วก็บวกลบสี่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นตัวหารร่วมมากหรือเราใช้สัญลักษณ์ก็คือวงเล็บแล้วก็เขียนตัวเลขแบบนี้คู่กันนะครับ อ่านว่าหอรมอของแปดและสิบสองนะครับจะได้เท่ากับอะไรครับสี่ตัวที่โตที่สุดที่เป็นตัวหารร่วมในที่นี้คืออะไรสี่บวกสี่นั่นเองนะครับอ่าอันนี้คือสัญลักษณ์นะจำไว้ดีๆนะครับ โอเคต่อมาต่อมานะ เรามารู้จัก มีหมายเหตุก่อนโอเคมีหมายเหตุนะครับค่อยๆไล่มานะครับ อ่ามีหมายเหตุ เขาบอกว่าจากบทนิยาม สองจุดสาม นะครับเราจะพบว่า ถ้า A กับ B เป็นจำนวนเต็มโดยที่ A ไม่ใช่ศูนย์หรือ B ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยจะได้ว่าข้อที่หนึ่งก็คือ เราสามารถหาหอรมอได้เสมอหอรมอของ A กับ B จะหาได้เสมอ นะครับข้อที่สองบอกว่าเมื่อหาค่าได้แล้วจะหาได้แค่เพียงค่าเดียวเท่านั้น โอเคไหมครับหอรมอของ A กับ B จะได้มีแค่ค่าเดียวเท่านั้น นะครับข้อที่สามก็คืออะไรครับหอรมอของ A กับ B จะเท่ากับหอรมอของ A กับลบ B ลบ A กับ B ลบ A ลบ B นะครับแสดงว่าการมีเครื่องหมายติดลบไม่ได้มีผลต่อค่าของหอรมอค่าของหอรมอยังคงเท่าเดิมเท่ากับตัว เอ บี เหมือนเดิมและในทำนองเดียวกันเอา B เขียนไว้ข้างหน้า A ไว้ข้างหลังคือสลับที่กันหอรมอก็ยังคงเท่าเดิมนะครับอ่าโอเคต่อมาดูหมายเหตุข้อที่สี่เขาบอกว่า หอรมอของ A กับศูนย์จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ A นะครับเมื่อ A ต้องไม่ใช่ศูนย์สาเหตุที่ A ไม่ใช่ศูนย์เพราะอะไรถ้า A เป็นศูนย์มันจะเกิดกรณีที่เป็นศูนย์พร้อมกันถูกไหม นะครับอันนี้เอ่อต้องขออภัยว่าตัวอักษรอาจจะเล็กนิดนึงนะแต่เรามีเอกสารอยู่แล้วนะครับพอดีกล้องของครูเนี่ยมันมันซูมค่อนข้างลำบากนะครับก็แต่เราก็ดูตามเอกสารของเราไปด้วยนะครับข้อที่สี่ตรงนี้นะอ่าฉะนั้นถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ตัวที่มากที่สุดที่หารศูนย์ลงตัวโอ้อันนี้อันนี้มันคือเยอะแยะมากมายแต่ว่ามันต้องหารอะไรด้วย A ลงตัวด้วยตัวที่มากที่สุดที่หาร A ลงตัวก็คือตัวอะไรครับตัวมันเองถูกไหมฉะนั้นจริงๆก็คือ A แต่ทำไมถึงใส่ค่าสมบูรณ์เพราะอะไรครับ เพราะอะไร เพราะเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าหรมจะต้องเอาเฉพาะที่มันเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับ ดูในนิยาม สองจุดสาม เนาะ เอาเฉพาะที่เป็นจำนวนเต็มบวก จึงจำเป็นต้องใส่ค่าสัมบูรณ์ของ A เพื่อให้ค่านี้ออกมาเป็นบวกเสมอ นะครับ อ่า โอเค ต่อมาข้อที่ ห้า ถ้า A หาร B ลงตัวแล้ว หรมของ A กับ B จะต้องมีค่าเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ A ทำไมครับ เพราะอะไร เพราะหรมของ A กับ B คือตัวที่มากที่สุดที่หารทั้งสองตัวนี้ลงตัวได้พร้อมกัน ถูกไหมครับ ตัวที่โตที่สุดที่หาร A ลงตัวก็คือตัวมันเอง แล้ว A เองเนี่ยก็ยังหารอะไรด้วย B ลงตัวด้วย แสดงว่าหรมของสองตัวนี้เป็นตัวอื่นไม่ได้ ก็คือต้องเป็นค่าสัมบูรณ์ของ A สาเหตุที่ใส่ค่าสมบูรณ์ตะกี้ก็เหมือนกับข้อที่สี่ เหมือนเมื่อกี้นี้จะต้องเอาเป็นเฉพาะที่เป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น โอเคนะครับ อ่า โอเค คราวนี้ต่อมามีทฤษฎีบทที่ สองจุดหนึ่งสอง นะครับ ก็คือถ้า A B เป็นจำนวนเต็มนะครับ โดยที่ A ไม่ใช่ศูนย์หรือ B ไม่ใช่ศูนย์นะครับ แล้วจะมี x กับ y ที่เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งทำให้ หรมของ A กับ B จะเท่ากับ ax บวก by โอเค คราวนี้ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพก่อน A กับ B สมมติครูเลือก A เป็นตัวเดิม A ก็คือ แปด นะ B ก็คืออะไรนะ สิบสอง อ่า เอาตัวนี้แหละ เรารู้ว่าหรมของ แปด กับ สิบสอง ก็คืออะไรนะเมื่อกี้นี้ สี่ ใช่ไหมครับ สี่ ใช่ไหม ฉะนั้นเราจะต้องหา x กับ y ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริง ก็คือหรมของ a กับ b เท่ากับ a a ก็คืออะไรอ้าวเขียนไว้ก่อน เขียนไว้ก่อนแล้วกัน ax บวก by หรมของ a กับ b ในที่นี้ก็คืออะไรนะ แปด กับ สิบสอง ก็คือ สี่ ใช่ไหมครับ เท่ากับ a คือ แปด ถูกไหม x ยังไม่รู้กำลังจะหา บวกกับ b คืออะไรครับ สิบสอง y ก็กำลังจะหา โอเค แปด คูณอะไร แล้วบวกกับ สิบสอง คูณกับอะไร ได้มีค่าเท่ากับ สี่ คืออะไรครับ จากทฤษฎีบอกว่าจะมีใช่ไหมเออ ยังไงจะต้องมีแน่ๆ x กับ y ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งทำให้สมการนี้เป็นจริง ฉะนั้นเราก็ต้องหา x กับ y ได้ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริง นะครับ ตัวเลขมันไม่เยอะ ฉะนั้นหลายคนอาจจะมองเห็นแล้วนะครับ x ก็คืออะไร สอง y ก็คืออะไรครับ ลบหนึ่ง ใช่ไหมครับ ฉะนั้น แปด คูณกับ สอง เป็น สิบหก ใช่ไหม อันนี้ สิบสอง คูณกับลบหนึ่ง ได้ลบสิบสอง สิบหก บวกกับลบสิบสอง ก็ได้ออกมาเป็น สี่ แสดงว่ามี x กับ y จริงตามทฤษฎีอันนี้ใช่ไหมครับ แต่ตัวทฤษฎีอันนี้เนี่ยพิสูจน์ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ครูก็เลยพิมพ์พิสูจน์เอาไว้ในเอกสารของพวกเราแล้วนะครับ เราก็ลองไปศึกษากันดูเนาะ ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนก็มาถามได้นะครับ แต่ก็อย่างที่ บอกนะครับถ้าเกิดครูพิมพ์พิสูจน์เอาไว้อย่างนี้ก็แสดงว่าครูไม่ออก เป็นข้อสอบนะครับจะได้ไม่ต้องเครียดเนาะแต่เราจะต้องเอาไปใช้นะหมายความว่าเอาตัวทฤษฎีนี้เอาไปอ้างนะครับโอเคต่อมา เรามาดู บทแทรกใช่ไหมครับพิสูจน์บทแทรกที่ สองจุดหนึ่งสาม เนี่ยนะครูขอเปลี่ยน กระดาษนิดนึงอ่าอันนี้ครูเขียนไว้ละ บทแทรกที่ สองจุดหนึ่งสาม โอเคตัวใหญ่ขึ้นเนาะนะครับดูสบายตาขึ้นนะอ่าบทแทรกที่ สองจุดหนึ่งสาม ก็คือให้ A กับ B เป็นจำนวนเต็มนะครับโดยที่ A ไม่ใช่ศูนย์หรือ B ไม่ใช่ศูนย์นะครับ จะได้ว่าถ้า C หาร A ลงตัวและ C หาร B ลงตัวแล้ว C จะต้องหารอะไรครับหรมของ A กับ B ลงตัวด้วยนะครับอ่าวิธีพิสูจน์ทำยังไงครับ วิธีพิสูจน์มันเป็นข้อความถ้าแล้วใช่ไหมมันเป็นข้อความถ้าแล้วเราก็ทำไมครับให้ ให้หลังถ้ามาก็คือให้ C หาร A ลงตัวและ C หาร B ลงตัวใช่ไหมครับต้องการแสดงว่าต้องการแสดงว่า C หารหรมของ A กับ B ลงตัว โอเคนะครับ เนื่องจากการเขียนสัญลักษณ์หรมแบบนี้มันค่อนข้างจะยืดเยื้อยุ่งยากเขาก็เลยจะให้ตัวแปรแทนนะครับก็คือให้ตัว D เนี่ยแทนหรมของ A กับ B โอเคไหมครับฉะนั้นแทนที่เราจะพิสูจน์ว่า C หารหรมสัญลักษณ์แบบนี้เราก็จะเขียนว่า เราก็จะพิสูจน์ว่า C หาร D ลงตัวนะครับอ่าโอเคเราก็เริ่มนะครับเนื่องจากที่เราบอกว่าให้ D เป็นหรมของ A กับ B นะครับและจาก ทบ เมื่อกี้นี้ สองจุดหนึ่งสอง นะเราจะได้ว่า จะได้ว่าอะไรครับจะมี x กับ y ใช่ไหมที่เป็นจำนวนเต็ม ซึ่ง ทำให้ซึ่งทำให้อะไรครับ d เท่ากับ ax บวก by นะครับเดิมทีเขาใช้สัญลักษณ์เป็นวงเล็บใช่ไหม a แล้วก็คอมมา b ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ d ของเราก็คือสัญลักษณ์นั้นแล้วนะครับเราก็เลยใช้เป็นตัว d แทนโอเคนะ อ่าหลังจากนั้นทำไงต่อครับเราก็เก็บอันนี้ไว้ก่อนนะครับเก็บอันนี้ไว้ก่อน แล้วเราก็ไปดูซิโจทย์ให้อะไรมาบ้างให้ว่า c หาร a ลงตัวเราก็เอามาใช้ก่อนเนื่องจาก c หาร a ลงตัวเหมือนเดิมครับใช้นิยามของการหารลงตัวดังนั้น เราก็จะมีจะมีอะไรครับ คิว หนึ่ง ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ซึ่ง ทำให้ซึ่งทำให้อะไรครับ เอ่อ a เท่ากับ c คูณกับ คิว หนึ่ง โอเคนะครับต่อมา ต่อมาอีกอันหนึ่ง C หาร B ลงตัว เนื่องจาก C หาร B ลงตัว ดังนั้น เราก็จะมี คิว สอง ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ซึ่งทำให้ ซึ่งทำให้อะไรครับ B เท่ากับ C คูณกับ คิว สอง โอเคนะ ฉะนั้นการเขียนสัญลักษณ์แบบนี้ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะนะครับ เจอว่าอะไรหารกันลงตัว หมายความว่ายังไงนะครับ อ้าว หลังจากนั้นทำไงต่อครับ ทำไงต่อ นะ ทำยังไงต่อ ครูต้องการว่า C นี่หารตัวนี้เป็นตัว D แล้วนะ หาร D ลงตัว นั่นหมายความว่า หมายความว่าไงครับ ครูจะต้องเขียนอยู่ในรูปแบบไหน อ่า ขอทดอีกนิดนึงแล้วการทบทวน แสดงว่าครูจะต้องเขียนว่ามี ใช่ไหม มีอะไรบางอย่างที่เป็นจำนวนเต็มที่ทำให้อะไรครับ D เท่ากับ C คูณด้วยตัวนั้น ถูกไหม เพราะตอนนี้ D ของครูคือหอรมอแล้วนะ อ่า โอเคนะครับ อ่า เราก็มาดูซิว่าเราจะหาตัวนั้นได้อย่างไร อ่า คราวนี้ D เท่ากับ C เราก็สังเกตที่เรามีสมการกี่สมการเนี่ย สามสมการใช่ไหม ถ้าเกิดครูเอา A ตรงนี้แทนเข้าไปด้วยด้วยก้อนนี้ ซี คิว หนึ่ง อ่ะ ตัว C ก็จะไปอยู่ตรงนี้ถูกไหม B ตรงนี้ก็เหมือนกันแทนด้วย ซี คิว สอง C ก็อยู่ตรงนี้ อ้าว มีตัว C ร่วมกันใช่ไหม อ่ะ จากนั้นเราก็ได้เลย จะได้ว่า จะได้ว่าอะไรครับ นำเอาค่า A ตรงนี้ไปแทนในสมการนี้ ค่า B ตรงนี้ก็เอาไปแทนสมการนี้ เราก็ได้ว่า D เท่ากับ ซี คิว หนึ่ง เอ็กซ์ บวกกับอะไรครับ ซี คิว สอง วาย ถูกไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวขยับกระดาษนิดนึง โอเคไหมครับ อ่า หลังจากนั้นทำไงต่อ เราเห็น C เป็นตัวร่วม เราก็ดึง C ออกมา ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คืออยู่ข้างในวงเล็บนะ โอเคนะครับ อ่า แล้วเหมือนเดิมเช็คก่อนว่านี้เป็นจำนวนเต็มนะครับ เนื่องจาก เนื่องจาก คิว หนึ่ง คิว สอง x แล้วก็ y เป็นจำนวนเต็มนะครับ x แล้วก็ y เป็นจำนวนเต็มนะครับ เพราะเราดูนะ ต้องดูกันนะครับ คิว หนึ่ง เป็นจำนวนเต็ม คิว สอง เป็นจำนวนเต็ม x กับ y ก็เป็นจำนวนเต็ม โอเค ดังนั้น ดังนั้น คิว หนึ่ง x บวก คิว สอง y ก็เป็นอะไรด้วยครับ เป็นจำนวนเต็มด้วย โอเคไหมครับ เป็นจำนวนเต็มด้วยนะ ดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า ดังนั้น C ก็เลยหาร D ลงตัวนะครับ ซึ่งตัว D ตัวนี้ก็เราคืออะไรนะ ก็คือหอรมอนี่ใช่ไหม สัญลักษณ์นี้ใช่ไหมนะครับ หรือนั่นคือ นั่นคือ C หารหอรมอของ A กับ B ลงตัวนั่นเองนะครับ อ่า ฉะนั้นนี้เราก็จบพิสูจน์นะครับ บทแทรกที่ สองจุดหนึ่งสาม เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจบคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อครั้งถัดไปนะครับ